วันนี้มาไกลมากินถึงบางหว้าค่ะ หมูบางหว้า เจ้าดังเจ้าเด็ด มีที่จอดรถสะดวกสบายนะคะทุกคน ขาหมูบางหว้า มีที่จอดรถสะดวกสบายนะคะทุกคน
โต๊ะสี่เดินไปหายัง
ขาหมูบางหว้า มีที่จอดรถสบายนะคะทุกคน
สั่งที่โต๊ะหรือว่า สั่งที่โต๊ะค่ะลูกค้าค่ะ
อันนี้คากิ คากิถูกเนาะ 60 บาท แถวบ้าน 100 โอ้